วันนี้ผมมีกางเกงยีนรีวายห้าศูนย์หนึ่ง มาแนะนำหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือเจ้าตัวที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นป้ายแบบเก่านะครับเอ่อตัวนี้ก็น่าจะหลายปีแล้วนะครับ ป้ายแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงาน deadstock เลิกผลิตแล้วนะ ตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ รหัสผ้า ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ รหัสผ้า ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ เอว สี่สิบ ความยาว สามสิบ นะครับ ตัวนี้พิเศษตรงนี้เป็นป้าย R นะครับ ตัวนี้เป็นป้าย R แล้วก็ดูเนื้อผ้าครับ ผ้าออกขนสวยมากเลยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้มีตัวเดียวนะ มี เอว สามสิบ ตัวนี้ตัวเดียวครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ป้าย R ด้วยไม่อยากให้พลาดนะครับสำหรับใครที่ เอว สามสิบ เอ้ย ขออภัยครับ เอว สี่สิบ นะครับ ตัวนี้ผลิตออกมาเป็นแบบรุ่นเก่านะครับแบบรุ่นเก่าก็คือใช้ริมสีขาวแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้เป็นริมริมเย็บได้ได้สีแดงนะครับ สมัยก่อนรีวายจะใช้ริมที่เป็นป้ายสีเอ่อเป็นผ้าด้ายขอบสีขาวแบบนี้นะครับ ยังไม่มีริมแดงนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นริมแดงก็จะเป็นริมแบบนี้ก่อนครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ